จอยห้องมั่ว แบงกาซ่า ที เอช ไทยชัวร์ๆมันจะเป็นสัญชาติอื่นไปไม่ได้แล้วถ้ามึงมี
New construction options.
ที เอชต่อท้ายอย่างนี้
Building.
ไอ้แบงค์
Building.
กูอยู่ไหนวะกูลืมดูเลย กูอยู่ริมล่างวะใช่ไหม
Construction complete. Construction complete.
มัวแต่อ่านชื่อมันดีครับพี่นั่นไงกูว่าแล้วรู้จักกูด้วยเย็ดเค
New construction options. Building.
เป็นเด็กดีป่ะวะ ไฮ ทักทายแฟนคลับ เอฟ ซี เยอะจริงตั้งแต่เล่นเกมนี้มาเจอ เอฟ ซี บ่อยมาก
Structure garrison.
ดีๆก็มีเหี้ยๆก็เยอะ
Building.
ควยเบนั่นไง เออ
Construction complete.
ควยเบใหญ่มาก
Construction complete.
อย่างนี้แล้วกันห้าห้าพ่อเดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวก่อน
New construction options.
ไอเวนน่าจะเด็กอะ ผู้ใหญ่แม่งไม่ทักกันอย่างเงี้ย คนดีๆที่ไหนทักกันควยไม่รู้จักกันนะฮะ
Comrade orders.
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงรู้จักเลย
Structure garrison. Building.
เดี๋ยวมึงรู้จักเลย
Construction complete.
เดี๋ยวสร้างโรงหมาก่อน
New construction options. Training.
ป้อมสอย
Building.
มันเล่นยูริใช่ไหมเดี๋ยวกูลัช
Training.
ลัดด้วยรถแร่ เอาฮา
Unit ready. Construction complete.
เดี๋ยวมึงได้ฮาแน่ไอ้แบงค์
Ready. Examining diagrams.
ไปนู่นเลย มองไม่เห็นหรอกแต่ส่งมั่วๆสุ่มๆไป
Construction complete.
ไม่ได้เจอพันธมิตรไม่ต้องกันไม่ต้องล้อมรั้วก็ได้มั้ง
Oil refinery captured.
ชะลาใจอีกอะ
Acquiring additional resources.
สร้างรถแร่มาเลย
Building. New construction options.
อย่างอื่นไม่ต้อง
Construction complete.
แค่รถแร่ก็พอแล้ว รถแร่กับโรงไฟฟ้า
Unit lost.
Unit loss
Building.
ตายว่ะโอเคเจอฐานมันละ
Unit ready.
สร้างเรดาร์มา รถแร่ไม่โดนสะกดจิต ส่งอย่างอื่นเข้าไปโดนสะกดจิตเปล่าๆ
Construction complete.
ไม่มีประโยชน์ เล่นกับยูริแม่งต้องเจอไม้นี้ว่ะ
New construction options.
แม่งเจ๋งสุดแล้ว
Building.
ป้อมสอยกัน ยู เอฟ โอ นอกนั้นเอารถแร่รับ ให้รถแร่แบกทุกอย่างไว้ในมือ รถระเบิดจ้างแมงไม่ใช่ละ เฮ้ยมี
Insufficient funds.
เฮ้ยมีคนโดดร่มด้วยว่ะแต่ถ้าโดด
Construction complete.
แต่ถ้าโดดร่มมันก็จะจับทหารราบกายล่าง
Unit ready.
เป็นการฟีดให้มันอีกอย่าเลย เร็วสิวะ
Construction complete.
Battle Lab Low Power
Low power. Building.
Nuclear Reactor
New construction options.
Nuclear Reactor แล้วก็ปั๊มลงแร่ ฟาร์มเงิน
Unit ready.
สร้างรถถังเยอะๆ เดี๋ยวกูจะไปนวดไอ้ แบงค์
Construction complete.
ไอ้แบงค์เล่นยูริ แบงค์ด่าควยมาถึงด่าควยไม่รู้จักกันแต่ด่าควยมึงมึงเจ๋งไปละ
Building.
มึงเจ๋งเกินไปแล้วแบงค์
Building. Unit ready.
กูกับมึงไม่ได้รู้จักกัน เป็นเพื่อนกันมาทักควยนี่กูไม่โกรธ
Spy plane ready.
ไม่รู้จักกันทักควยนี่คือหาเรื่องละ
Select target.
หาเรื่องโดนส้นตีนละ แต่ไปยึดไว้ดีกว่า
Training.
เพราะเดี๋ยวจะได้สร้างโรงแร่ตรงนู้น
Unit ready.
สร้างสร้างไป
Unit ready.
โอเคยึด
Engineering. Examining diagrams.
ยึดแล้วก็สร้างโรงแร่
Construction complete.
จะได้ใกล้ๆ ไปเร็วเข้า เร็วเร็วเร็ว engineer วิ่งหน่อย ก่อนที่มันจะออก super weapon
Unit ready. Airfield captured. We can recruit paratroopers.
สวย Iron Curtain วางไม่ได้อีก นี่แล้วกัน
Building.
นิวเคลียร์ Apocalypse เอ้ยไม่ไม่ไม่
Unit ready.
เออ ปั๊ม Apocalypse ใช่ใช่ปั๊ม Apocalypse แล้วก็ปั๊มรถแร่ด้วยไอ้นี่
Building.
ใช้โรงแร่ปั๊มโรงแร่ ซื้อโรงแร่หนึ่งโรงมันจะได้รถแร่หนึ่งคัน
Unit ready.
มันแถมเป็นโปรโมชั่น เดี๋ยวหยุดสร้างก่อนหยุดสร้างก่อน
On hold. Cancelled.
สร้างโรงแร่ อ๋อ refinery
Force shield ready. Spy plane ready.
spy plane เดี๋ยวกูจะเอารถ
Select target.
รถแร่ลัช เดี๋ยวมึงรู้เรื่องเลยแบงค์ แล้วคราวหน้าคราวหลังจะทักใครว่าควยอีก <laughs> ถ้าไม่รู้จักกัน
Building. Unit ready. New rally point established.
Apocalypse Apocalypse ดีนะ สอยได้ด้วย ยิงแรงด้วย เอามา เอามา
Reinforcements ready.
ไม่โดด ไม่โดด
Select target.
โดดลงมาเดี๋ยวยูริมันเปลี่ยนร่าง Genetic Mutator โอ้โหเสา รอบเฮ้ย
Unit ready.
โดดตรงนี้ได้ โดดตรงนี้ได้
Construction complete.
โดดมายิงลงแร่มัน เอาไป
Building.
รถแร่เยอะๆ สร้างอะไรเนาะ
Iron curtain ready.
สร้าง Apocalypse เสร็จก็ไปต่อเลย Iron Curtain พร้อม
Unit ready.
เดี๋ยว Iron Curtain ใส่รถแร่ <laughs> เฟี้ยวเงาะกระเพาะแพะแน่นอนครับคุณผู้ชม เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
Building.
ป้อมสอย
Spy plane ready.
เดี๋ยวต้องสร้างรถฐานเพิ่ม
Construction complete.
สร้างรถฐานเพิ่มเป็นการปั๊มรถแร่
Unit ready. Construction complete.
มา Service Depot
Building. Select target.
Spy Plane ป้อมสอย ขยายเขตอำนาจแป๊บ
Construction complete.
ไอ้แบงค์สร้างช้าเหมือนกันเว้ย Super Weapon มึงยังไม่มาอีกเหรอวะ เพชรก็ไม่ตัก
Unit ready.
นี่มึงเล่นเป็นวะเนี่ย เออ เพชรอยู่ใกล้ฐานไม่ตักเพชร เฮ้ย ทหารกู ยิง
Reinforcements ready.
แม่งสะกดจิต
Unit lost.
เออ ยิงไป ยิงไป เอาเลยเต็มที่ มึงมีหน้าที่แค่นี้แหละ
Unit lost. New construction options.
<laughs> ทหารฟรี เฮ้ย มีกำลังเสริม
Select target.
โดดมาเสริม ไอ้เหี้ยแม่งมีสอยพอดี
Unit lost.
ลงผิดที่ว่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอารถส่งชาเขียวไปนำก่อน รถแร่เราเยอะมากตอนนี้
Unit lost.
โซเวียต เอ็ม ซี วี สองคัน
Unit ready.
อโพคาลิปพอละ
On hold.
พอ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 
Cancelled.
สามคันเลย อย่าเพิ่งไป ลงรถถัง
Building. Spy plane ready.
อือหือแม่งโดดล่มแล้วบดทิ้งโดดล่มแล้วบดทิ้งถึงว่าแม่งรวยเหลือเกิน เย็ดเข้ อย่าฟีดมันไม่เอา
Select target.
เราจะไม่ใช้พลโดดล่มละ โดดล่มแล้วทำทำเงินทำเงินได้เรื่อยๆทัพยูริแม่งโกงมาก
Construction complete.
เป็นฐาน ป้องกันดี
Unit ready.
มาละ นิวเคลียร์กูพร้อมละ
Reinforcements ready.
เดี๋ยวกูจะตัดงบมึงไอ้แบงค์
Building.
super weapon กูมาแล้วนะแบงค์แบงค์ช้ามากเลย เดี๋ยวแบงค์จะโดนเล่นแบงค์จะโดนไม่ใช่น้อย
Nuclear missile ready.
นิวเคลียร์กูพร้อมแล้วนะแบงค์ แบงค์เตรียมโดนตีนนะ
Unit ready.
เฮ้ย
Select target.
นิวเคลียร์ นิวเคลียร์ลงฐานนี่แบงค์
Construction complete.
เล่น unit แม่งดีกว่า ตรงนี้ตรงนี้ เล่นรถสอยมัน
Warning, nuclear missile launched.
เอา ไป เสาสะกดจิตโคตรเยอะเลย จะกันไว้ทำไมตรงนั้นวะ แหกหมด ไม่เป็นไรฐานใหญ่ยังไงก็ไม่พัง
Select target.
ตามอีแม่งลืมไปเสาสะกดจิตเฮียลงผิด
Spy plane ready. Select target.
รถฐาน มา ไม่เป็นไรเราจะบุกด้วยรถแร่อยู่แล้ว เราจะหยามมัน แบงค์แม่งกวนตีน แบงค์ซ่า ที เอช เฮ้ยเสียงอะไรวะ หึ โอ้โดนสะกดจิตเออไม่เป็นไร
Unit lost.
unit lost ไป มานี่มา แม่งไม่ไม่มีที่กลางฐานเลยวะ โอเคได้ละ War Factory
Building.
เก็บไว้ก่อน
Building.
สร้างรถแร่สิบเอ็ดคัน รวยละเริ่มมีตังค์ละ ไม่สร้าง super weapon วะ
Construction complete.
มึงทำอะไรอยู่อะ
Unit ready.
ยู เอฟ โอ ก็ไม่มี
Reinforcements ready.
แต่มึงกันเอาไว้รอบฐานมึงเล่นเป็นปะเนี่ยแบงค์
Unit ready. Spy plane ready.
งั้นกูลุยเลยแล้วกัน มันไม่น่าจะเล่นเป็นอะ
Making Russia strong.
เข้าเลย
Soviet people.
เล่นไม่เป็นแต่ด่ากูควย
Building Soviet economy.
ด่าควยดีนะไป
Operation.
เข้าเลย
For Soviet people.
เข้าแม่งงี้เลย แม่งสร้างมาแต่ยูริ คน
War miner here,
Unit ready.
เอามาทำไมเยอะแยะเนี่ยยูริคนเนี่ยฮะ
serving the cause. At once, comrade.
Warning,
เอาละ super weapon เพิ่งขึ้น
genetic mutator detected.
รอรถถังมัน ก่อน
Miner under attack. Unit ready.
เดี๋ยวกู Iron Curtain ใส่รถแร่
Select target. Warning, Iron Curtain activated.
เอาเลย ยิงมัน
Ore miner under attack.
กำลังเสริมมา
Unit ready.
ยิงมันให้พัง
Unit lost. Ore miner under attack.
รถแร่ล้วนๆ
Unit lost.
รถแร่ไม่โดนสะกดจิตเว้ย
Unit promoted.
ละลอกแรกไปก่อน เก็บแร่ต่อ
Miner under attack. Unit
ยิงพังหมดอะ รถแร่โหดสัตว์ ยิง
Miner under attack.
ยูริหมดความหมายเลย
Lost.
มึงเอายูริโคนมาทำไมเยอะแยะ พลาดแล้ว มึงพลาดแล้วแบงค์
Under attack.
มึงพลาดแล้วล่ะแบงค์
Nuclear missile ready.
นิวเคลียร์
Select
นิวเคลียร์ลงตรงนี้ ไม่ต้องลงที่ฐานใหญ่
Nuclear missile launched.
ยิงมัน
Promoted.
ยิงมัน แหก
Ready.
ฐานใหญ่ต่อเลย ไป ยิงฐานใหญ่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรถแร่มันยิง
Ready.
ยิงรถแร่มันก่อน
Ore miner under attack.
กระโดดล้มลงมา ช่วยกันหน่อย <laughs> เอารถแร่ไถฐานยูริ
Ore miner under attack.
กูว่ามีคนร้อง กูว่ามีคนร้องแน่นอน Iron Curtain มาแล้ว
Unit promoted. Unit ready.
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว ชิบหาย ไอ้เหี้ยยูริโคนไอ้สัตว์
Under attack. Unit lost.
ฆ่าแม่ง
Warning. Iron curtain activated.
เอา Iron Curtain ฆ่ามัน
Unit lost.
ไอสัตว์เอ้ย โตเกียวดิฟใส่มัน
Unit lost.
แหก โอเคได้อยู่ เชี่ยแม่ง
Genetic
ยิงมัน
Unit
Apocalypse
Unit ready.
ไถฐานใหญ่มัน
Ore
ไอ้เหี้ยยูริโคนหนีหนีหนีจุกจุกไอ้สัตว์ มันจุกว่ะไอ้แบงค์มันจุกเว้ย
Unit ready.
มันจบแล้วล่ะแบงค์ หน้าหลังอะ แตก
Take them out.
แตกคุย แจกคุย แจกคุยอีกแล้ว
Select target. Unit ready.
แบงค์เป็นโรคอะไรวะมึงมีคุยเยอะแจกบ่อยจัง แจกคุยบ่อยมาก ยูริโคนไอ้เหี้ยแม่งหยุดหยุด Apocalypse กูหมดเลย
Unit ready.
ดีนะกูมีโตเกียวดิฟสำรองไว้ เกือบซวย ถึงว่ามึงเอายูริโคนมาทำอย่างนี้นี่เอง เน้นจำนวนเหรอ เอามางัดกับฝูงรถถัง
Unit promoted.
ยิงทิ้งให้หมดเลย
Ready. Iron curtain ready.
รถแร่ยิงให้หมด รถแร่เกียร์ฐานแป๊บ Father Dead
War miner here. Take them out.
เดดพ้อง สัตว์อื้อหือร้องร้อง crying
This will show them.
<laughs> เด็กหัวร้อน
Nuclear missile ready.
เด็กหัวร้อน นี่มีนิวเคลียร์ด้วยนะ
Unit ready.
โอ้ เฮ้ยเย็ดเข้ เอานิวเคลียร์ลง
Select target.
เอานิวเคลียร์ลง เอานิวเคลียร์ลง
Plane
นิวเคลียร์ลงฐานทหารมัน
Warning, nuclear missile launched.
มึงยิงสู้กับรถแร่กูไม่ได้หรอก
Ready. You are
ปิดเลยเรียบร้อย ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์ร้อง โอ้ยเหี้ยแม่ง บ้าบอ